โปรแกรมจิต พูดกับตัวเองทุกวันเพื่อปาฏิหาริย์ในยามเช้า บทสั่งจิตนี้จะช่วยสร้างเช้าวันใหม่ที่แสนมหัศจรรย์ เพิ่มพลังงานบวกก่อนที่จะเริ่มต้นเช้าวันใหม่ และช่วยให้คุณกลายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาได้อย่างง่ายดาย ขอแนะนำให้คุณฟังตอนเช้าทุกๆวัน ต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำภารกิจประจำวัน เมื่อคุณฟังบทสั่งจิตแต่ละประโยคจบ คุณสามารถพูดตามหรือทบทวนประโยคตามในใจได้เลยนะคะ เพื่อช่วยให้ประโยคเหล่านี้ฝังลึกลงในจิตใต้สำนึกของคุณ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่แสนมหัศจรรย์ วันนี้เป็นวันที่สวยงาม วันนี้เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ วันนี้คือวันของฉัน วันนี้เป็นวันแห่งความสุข วันนี้เป็นวันแห่งความสำเร็จ วันนี้เป็นวันที่ฉันเปล่งประกาย วันนี้เป็นวันที่ฉันดึงดูดเรื่องราวที่แสนดีงาม วันนี้เป็นวันที่ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ วันนี้เป็นวันที่ฉันเชื่อมโยงกับมหาปัญญาของจักรวาล ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันเชื่อมต่อกับจักรวาลอยู่ตลอดเวลา ทุกย่างก้าวของฉันนำทางด้วยความรักจากจักรวาล วันนี้ฉันเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในทุกสิ่ง วันนี้เป็นวันที่ฉันใจดีกับตัวเอง และเฉลิมฉลองทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้น วันนี้เส้นทางของฉันชัดเจน และฉันก้าวเดินด้วยความมั่นใจ ฉันมุ่งมั่นที่จะเติบโตและพัฒนาตัวเอง ฉันคือผู้สร้างที่ทรงพลัง ฉันคือผู้เขียนเรื่องราวในชีวิตของฉัน ฉันกระจายความรักและความสุขในทุกที่ที่ฉันไป ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรักและความเจริญรุ่งเรือง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ ฉันโอบกอดความงดงามในชีวิตปัจจุบันของฉัน ร่างกายของฉันคือปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์อยู่รอบตัวฉันในทุกลมหายใจ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งในชีวิตของฉัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อนำฉันไปยังจุดที่ดีที่สุดเสมอ ฉันเปี่ยมล้นไปด้วยความรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลมอบให้กับฉัน ฉันดึงดูดความมั่งคั่ง ความรัก และความสำเร็จ ฉันรายล้อมไปด้วยความงามและความมหัศจรรย์จากจักรวาล คำพูดและความคิดของฉัน สร้างความจริงของฉันว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดทุกความโชคดี ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดปาฏิหาริย์และความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ชีวิต ฉันสร้างอนาคตที่ดีที่ฉันรักได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นคนโชคดี ฉันอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอ ฉันต้อนรับความอุดมสมบูรณ์ทุกรูปแบบเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ฉันคือพลังเพื่อการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับโลกใบนี้ ฉันดึงดูดความสุขและความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ผู้คนที่ได้พบฉันได้รับแรงบันดาลใจจากฉันไปด้วย ผู้คนที่ได้พบฉัน คนนั้นโชคดี ฉันเปิดรับของขวัญทั้งหมดที่จักรวาลมอบให้ ฉันสอดคล้องกับความดีงามสูงสุดของจักรวาล จักรวาลสนับสนุนการเดินทางอันแสนวิเศษของฉัน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสวยงาม คำพูดของฉันทรงพลังและดึงดูดแต่เรื่องราวที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต ฉันได้รับการช่วยเหลือทั้งจากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น จักรวาลสนับสนุนการเดินทางอันแสนวิเศษของฉันเสมอ ชีวิตของฉันคือการเดินทางที่สวยงาม เต็มไปด้วยโอกาสที่ดี โชคดี ปาฏิหาริย์ และความมหัศจรรย์ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ